สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ เจอกันตอนเย็นนะ วันนี้วันที่ 4 เดือน 4 นะครับ เมษายน 2567 นะ มาดูติดตามอัปเดตหุ้น SCB นะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ก็มุมมองเดิมนะครับ ตามกันต่อเฉยๆอัปเดตนะมันเห็นมันม้วนนะจ๊ะ เป้าการพักตัวมองพักตัวนะ ตามคลิปก่อนนะครับ มองพักตัว ก็ เริ่มเลี้ยวลงมาละนะครับ ทีแรกก็ยื้ออยู่ 116 มั้งบริเวณนี้นะครับทำ double top แล้วก็เป็นไปได้ที่จะลงมาถึงเนี่ย 82 82 77 แล้วก็ 73 นะครับ เป้าการพักตัวนะครับ wave 2 นะครับ 1 2 แล้วก็ขึ้นหุ้น SCB พักตัวเพื่อขึ้นต่อนะครับ อย่าไปตกใจนะ เพียงแต่ว่าอาจจะพักลึกแค่นั้นนะครับ โอเค ไม่มีอะไรนะครับ มาอัปเดตเห็นมันเลี้ยวนะครับ ยังเป้าเดิมนะ เป้าเดิม จะผิดก็ต่อเมื่อเบรกตรงนี้ 116 เนี่ย เบรกขึ้นไปจึงหนึ่งก็ อาจจะต้องมองใหม่นะครับ 116 บาท 50 สตางค์เนี่ย ก็ต้อง วางแผนใหม่นะครับ อ่ะ ต่อไป ยังคงมองมุมเดิม ลง wave 2 82 77 73 3 แนวนะครับ ต่อไป Bitcoin วันนี้ไม่มีอะไรเลย มี rebound ขึ้นมานิดนึงนะ Bitcoin เริ่มมี pin bar แล้วนะครับ ก็ 1 2 ด้านบนลง 3 นะครับ 3 คิดว่าเป็น sub wave ย่อยของ 3 ข้างในอ่ะเป็น wave ย่อยอาจจะเป็น wave ใหญ่ก็ได้นะครับ มันเริ่ม ดีกรีมัน sideway นานเกินไปละนะครับ อาจจะรูดลง 60,500 เลยก็ได้นะครับ เป้าคือ 60,500 นะครับ ไม่ถึง ถ้าไม่ถึงตรงนั้นจะ ไม่ยังไม่ลองจะไม่ buy นะครับ ตัวเล็กก็จะยังไม่ซื้อ ทีแรกมองว่า 3 ใหญ่จะอยู่ตรงนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่ละ ตรงนี้อาจจะเป็น 4 ละ ตรงนี้อาจจะเป็น 3 ใหญ่ แล้วก็ลูดลง 5 เลยนะครับ 60500 นะครับ จบ ขาลงตรงนั้น wave 4 ใหญ่ขึ้น wave 5 นะครับ เท่าไหร่ยังไม่บอกมาตาม มารอดูรอชมคลิปหน้าต่อไป เดี๋ยวให้มันจบก่อนนะ ให้ปรับจบ 60,500 ก่อนนะครับ อันนี้วันศุกร์ หมาเห่าหน้าบ้านนะครับได้ยินไหมเสียงไมค์ ถ้าได้ยินก็แสดงว่าไมค์คุณภาพนะครับ โครงสร้างนี้นะเป็นขา C ขา C ลงเทรนอยู่แล้วรหัส5ลง5ขานะครับ ก็นี่เลยนะแถวแถวนี้นะครับ เนี่ย <coughs> นี่ตรงนี้ตรงนี้แนวนี้แนวนี้ นี่ ลงมาเช็คนะครับ Bitcoin ถึงบริเวณนี้เดี๋ยวจะถึงจะเข้าเก็บ spot ตัวเล็กนะครับชิบะอะไรก็ถึงจะลงมือตอนนี้นะให้มันลงมาก่อนยังมีโอกาสลงอีกนะครับ Bitcoin อะไร ชิบะ ก็ลงอีกนะชิบะ2,200โซนนั้นนะครับ ลงอีก ETH ชนเป้าเดิมไปแล้วนะครับเป้าที่ให้ไว้ก่อนหน้า จำไม่ได้ว่าอยู่ไหนละ 3,248 เป้าเก่าอะแต่ว่ามันจะมีข้อความตรึงไว้หน้าจอแต่ว่าทำ หายไปแล้วนะครับชนเป้าแรกไปแล้ว เดี๋ยวก็ rebound ลงต่อนะครับ ETH แต่ ETH เนี่ย เดี๋ยวไม่พูดดีกว่าให้ Bitcoin จบก่อน ถ้าหลุด low เนี่ยค่อยมองเป็นอย่างอื่นนะครับมันตาม Bitcoin อยู่นะไม่เหมือน Binance ไม่เหมือน bnb วันนี้ พอดีว่างๆอยู่นะครับว่างๆนั่งเล่นอยู่ก็เลยเปิดดูกราฟ bnb ปรากฏว่า bnb ทำสวยก็เลยแวะมาดูให้นะครับ คลิปก่อนนะ คุยกันเนี่ยอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะอย่าลืมเผื่อมีอัปเดตอะไรจะได้ไม่พลาดนะครับ1 2กำลังจะทำเว็บ1นะ <coughs> ตรงนี้แหละ ก็ขอให้เห็น ขึ้น5ขยักนะครับถึงจะเป็นเว็บ1จะเป็นเว็บ1ของ เว็บ3แบบสมบูรณ์แบบ นะครับ <coughs> ประมาณนี้นะครับ 1พักขึ้นแล้วก็พักแล้วก็ขึ้นต่อนะประมาณนี้ อาจจะพักแล้วก็ เดี๋ยวโครงสร้างเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตนะครับ bnb ดูคร่าวๆนะเดี๋ยวค่อยทำคลิปเจาะทีละตัวทีละตัวให้ ทองนี่ก็ขึ้นนรกไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็จบเดี๋ยวก็ลง เข้าโซนละเลยมานิดนึงนะครับน้ำมัน เดี๋ มีข่าวยิงกันนะไม่จะยิงอะไรกันนักกันหนา มีเหรียญอะไรอีก ใครสนใจจะให้ดูอะไรก็ทักไอ้คอมเมนต์มาเลยนะครับในคอมเมนต์แจ้งมาได้เลยนะเดี๋ยวดูให้ LTC เมื่อวานบอกว่าจะปรับตัว LTC จะปรับลึกนะครับยังไงเจอแล้ว มองว่าจะถึง 85 ถึงหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็รอดูนะ ถึงสิ 85 70 78 โน่นถึง LTC จะปรับนะแล้วก็ อะไรอีก Solana USDT Solana แข็งมากนะครับแข็งมากเลย Solana จะขึ้นนะ Solana ขึ้นยังไม่สุด ลิงก์ เมื่อวาน ในคลิป เหมือนจะไปถ้าจำไม่ผิดก็คือไป21ก่อนนะครับ ไปไหม ถ้าไม่ไปก็คือลงเลยนะตามซีนที่บอกไว้นะครับ ถ้าไม่ rebound 21 ขึ้นมา 21 โซนนี้เนี่ยก็คือลงมา 16 หรือว่า 14 เลยนะครับ เนี่ย 14 เหรียญโซนนี้นะครับ หรือถ้าบัตรซบถ้าลงจากจุดนี้เนี่ยมีโอกาสถึง 10 ดอลลาร์นะ ลิงก์ Chainlink นะครับไม่ได้แช่งนะครับไม่ได้แช่งไม่ได้ชอบแล้วก็ไม่ได้อคติอะไร แต่ก็ เอากัน ตามกราฟนะครับ อะไรอีกจะดูอะไรเมื่อกี้ นึกไม่ออก อะไรวะAVAX AVAX อันนี้ Crypto Market Avalanche ตอนช่วงเว็บแรกนี่แม่นมากนะครับ ตอนนั้นทำช่อง Dream Valley นะ โอ้ย ไม่เป็นแบบนี้ ฟอร์มใหม่นะฟอร์มกราฟใหม่นะครับ จะลงถึงไหน 3 4 5 1 2 3 4 5 AB เอาเป็นขาวดี แนวรับ มันจะปรับตัวนั่นแหละนะครับ ก็ไม่รู้ว่าตัวเลขจะถึงไหน แนวที่ได้ก็น่า 36.9 แล้วก็ 30 ดอลลาร์ 2 แนวนี้นะครับ ต้องรอดูด้วย คีย์คือ BTC 60,500 นะครับ คีย์สำคัญเลยคือตรงนั้นนะครับ ถึงค่อยมองตัวเล็กนะ ใครจะยังไงก็เอา 60,500 ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจค่อยพิจารณานะครับ 60,500 นี่เป็นคีย์สำคัญ 60,500 60,300 นะครับ คริปโตถึงจะหยุดลงนะ พิสูจน์ได้นะจ๊ะ พิสูจน์ได้ รอพิสูจน์ได้เลย <coughs> น้ำมัน Dogecoin Dogecoin USDT อันนี้ก็ปรับพักตัวเหมือนกัน 1 2 3 4 เอ๊ะจบหรือยังรอช้อนแหละนะครับ มันเล่นไม่ได้ละเนี่ยแนวนี้ 0.142 0.162 2 แนวนี้นะครับ หรือไม่ก็มันถึงไม่ 0.12 ลงแล้วขึ้นนะครับ เข้าไกลอยู่นะ ถ้าขยายก็มี15 บาทนะครับ Dogecoin 0.50 นะครับ 15-16 บาทนะครับ พักตัวเสร็จนะ Crypto Market Cap ดูก่อน Total Crypto Total Market Cap ยังขึ้นได้อีกนะ แต่ว่าต้องลงก่อนนั่นแหละมีคนมองว่าจะเป็น triangle เป็น triangle หรือเปล่าโตเดี๋ยวตรงนี้ ลงอีกนะครับ ลงก่อนแล้วค่อยขึ้นนะครับ ลงก่อน Bitcoin นะคริปโตไม่รู้มันจะวิ่งตามกันแค่ไหนนะครับ Bitcoin ลงก่อนนะ Confirm นะครับ BNB เนี่ยก็ไม่คิดว่ามันจะสวนได้ เพราะปกติมันก็ต้องตาม Bitcoin กันอยู่แล้วนะครับ แต่ก็มันกราฟมันมาแบบนั้นนะ 700 เท่าไหร่นะ 738 นะครับ ดูอะไรอีก เซตไหมเซตวิเคราะห์ไว้แล้วในห้อง VIP เซต 1373 เซตมีลงอีกนะครับ 1295 นะครับ โซนนี้นะ 1291 เนี่ยแถวนี้ 1,290 นิดๆนะครับ โซนนั้นนะครับ คิดว่าจบ แล้วก็จะขึ้นเลยนะครับ อ่ะโอเค วันนี้ก็พอแค่นี้ หลายตัวเลยนะครับ มาดู กล่าวๆเอาคร่าวๆนะครับ รอ Bitcoin ลงจบนะ ก็ ช่วง เย็นนะครับ หัวค่ำ 18 นาฬิกา 6 โมงเย็นก็เอาไว้แค่นี้ก่อน ช่วง 4 ทุ่มนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวจะมาอัปเดตแผนการเทรดของวันพรุ่งนี้ คืนนี้อาจจะเทนะ Bitcoin อาจจะเทคืนนี้แหละนะครับ อาจจะได้มาดูน้ำตกกัน โอเค สวัสดีครับ